กราบสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องนักสะสมพระเครื่อง ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ทุกๆท่านได้อยู่ในช่องของเชษฐ์ศรัทธาพระเครื่องนะครับ ก่อนรับชมคลิปรบกวนพี่น้องทุกๆท่าน กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ วันนี้ผมได้พาทุกท่านมาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองเกจิผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีคาถาอาคมขลังสายเหนียวแห่งปราจีนบุรีนะครับ รุ่นนี้มีชื่อว่า เหรียญเสมาชนะมารนะครับ จัดสร้างโดยทีมงานชนะมาร ประชาสัมพันธ์โดยคุณสมพรนะครับ และแกะบล็อกโดยช่างลีเทอร์โบนะครับผม เหรียญ รุ่นนี้ได้เคยจัดสร้างในปี หกสาม นะครับ ออกวัด ห้วยด้วนครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับผมในปี หกสาม รุ่นนี้ก็ได้มาสร้าง ออก เป็นของหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับผมก็ได้มีการ ปรับปรุงบล็อกให้เกิดความคมชัด ความสวยงามมากขึ้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาแกะกล่องกันนะครับ ทีแรกที่แกะดูอ่ะ เพราะว่าไม่ทราบว่าของข้างในเป็นอะไรนะครับผม ตอนนี้ผมก็ทราบแล้ว ผมก็เลยหยุดการแกะแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผม อันนี้ผมก็ได้สั่งมา สิบลุ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาแกะกันครับผม นี่ครับมาแกะกันเลย ผมได้ผู้ช่วยแล้ว เดี๋ยวแกะออกมา ครับ ขออภัยในในมือของผมที่ไม่น่าดูด้วยนะครับผม พอดีมือดำไปนิดนึง นะฮะ ผมก็ อาชีพเสริมก็ซ่อมรถนะครับผม คือรอบนี้มาก็จะแปลกกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็จะแกะให้ดูผมอยากให้ คลิปออกมาก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับผม คนดูจะได้ไม่เบื่อนะฮะ จะได้มากดติดตามช่องผมกันเยอะๆนะฮะ ผมก็ จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะผม นี่เขาแพ็คมาก็ แถวละห้านะครับ นี่ยังไม่รู้เลยว่า เป็นอย่างไรผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน อันนี้ก็เพิ่งปลุกเสกไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ สิบแปด วันที่ผมได้รีวิวคลิปนะ เป็นวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ สิบ สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง นะครับ ปลุกเสกวันที่ สิบสอง กันยานะครับ ก็นี่ครับผม ได้สั่งจองมา ทั้งหมด สิบ เหรียญนะครับ สิบ เหรียญ ตอนนี้ก็ อ่าได้รับของแล้วนะครับ ก็ จะมาแกะรีวิวกันให้ชมนะฮะ เดี๋ยวขอเรียงแป๊บหนึ่งฮะ รายการลุ้นสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยลังนะครับผม จำนวนการสร้างก็ หนึ่งหมื่น เหรียญ ก็จะลุ้นเนื้อลุ้นลงยาสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ ก่อนจะไปแกะพระนะครับ ผมก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนทำลายบล็อก อ่า รุ่นนี้นะครับผม ตอนที่ทำลายบล็อก อ่า รุ่นเสมาชนะมารนะครับ เขาก็จะมีการเจีย ด้านขอบบนกับขอบล่างนะครับ บางคนอาจจะจะสงสัยว่า เออทำไมรุ่นนี้ไม่ทำลายบล็อกเป็นกากบาทเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ อ่า ผมก็ได้หาข้อมูลมานะครับ อ่า เกิดจากสาเหตุว่า หลวงปู่บุญมาได้สั่งไว้นะครับ ว่าอย่า อ่า ทำลายบล็อกโดน โดนตัวของท่านนะครับ ทางทีมงานก็เลยได้เป็นการทำ ทำลายเฉพาะขอบล่างและขอบบนนะครับ ซึ่งทีมงานผู้จัดสร้างก็ได้การันตีว่าไม่มีออกเพิ่มแน่นอนนะครับ ก็สบายใจกันได้เลย อ่ะ สบายใจแล้วก็มาแกะนะครับ มาแกะ เหรียญไหนเอ่ยครับผม ผมก็ขอเป็นตำแหน่งนี้แล้วครับ ก็รุ่นนี้ก็จะมาในกล่อง อ่า สีขาวขุ่นนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือสีทองสวยสดใสนะครับ ด้านบนเสมาชนะมารหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม แล้วก็จะมี รูปเหรียญเสมาสวยๆนี่ครับด้านหน้า แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสำนักสงฆ์เขาแก้วทอง อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่ะ อย่างก็แกะเลย อ่านมานานคุยกันมานานแล้วก็แกะเลยครับผม แต่จะว่า อ่า เชษนี่โม้นานนะฮะ ไม่แกะสักที รอดูอยู่นานแล้วนะครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะฮะผมจะได้ อ่าหา คลิปดีๆมาลงให้พี่ๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมอ่าผมได้แกะเสร็จแล้วนะฮะผมจะเปิดลุ้นเลยนะครับว่าผมจะได้ เนื้ออะไร ปึ๊บ โอ้ยด้านหลังเห็นเป็น อ๋อทองแดงลมดำนะครับของผมนะแต่ยังไม่ได้เห็นนะด้านหน้านะฮะ เป็นรายการที่สี่สิบสี่ ด้านหน้าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เนื้อทองแดงแน่นอนนะฮะมาแล้วเนื้อทองแดงมาแล้วก็ อะไรนะฮะ อู้หู น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับ หน้ากากทองทิพย์จัดว่าสวยนะครับ ผมก็พอใจเลยอยากจะ แกะต่ออีกสักรุ่นด้วยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอรีวิวอันนี้ก่อนนะฮะ รีวิวเหรียญนี้ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ดูก่อนนะฮะ นี่ครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวผมจะ พยายามหามุมถ่ายอันนี้ ดูคร่าวๆก่อนนะครับโอ้โหเล็บดำมากเลยนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวสักครู่ อันนี้ครับผมผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วไฟเพิ่งมานะขออภัยด้วยนะครับผมนี่ครับด้านหน้าครับน่าจะเป็น ทองทิพย์ครับผม นี่ครับ ด้านหลังเดี๋ยวเรามาส่องดูกันครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับผมตั้งแต่ด้านบนลงมาเลยนะครับผม สังเกตอะไรไหมครับผมเห็นว่าอักขระรุ่นนี้นี่จะ ชัดนะครับนูนแล้วก็มีความคมแหลมนะครับผมของตัวอักขระแล้วก็มาดู ซุ้มข้างนะครับ ด้านด้านขวาก่อนนะครับ ด้านซ้าย ก็ มีความ ละเอียดมากนะครับละเอียดแล้วก็ คมนะครับ คมในจุดที่ต้องคมนะครับแล้วก็มนในจุดที่ต้องมนนะครับ นี่ครับด้านองค์กลางหลวงปู่นะฮะ ดูหน้าหลวงปู่นะครับผม สวยงามนะครับผม นี่ครับ อ่าจะเป็นอ่าหลวงปู่นั่งห่มคลุมนะฮะ นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับตรงนี้ ด้านล่างนะครับ สวยสวยงามไหมครับ ถ้าชอบก็ดูคลิปนี้ก็หามาบูชากันได้นะครับ แต่ถ้าไม่รู้จะไปหาที่ไหนก็ อ่าผมก็มีพอมีแบ่งปันนะครับผม เดี๋ยวผมจะจะลงราคาไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านหลังกันนะครับผม อ่าด้านหลังนะครับผม อ่า อ่าด้านบนจะเป็นเทาะนะครับ แล้วก็ชนะมานะฮะ อุณาโลมจะโค้งลงทั้งสองข้างนะครับ อ่า นะฮะ ฮะ อ่า ก็ โดยรวมก็จะเป็น หนุมานแปดกรนะครับผม ก็เป็นหนุมานที่ อ่ารายละเอียดดีมากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยที่ผมดูแล้วหลวงปู่บุญมาหลังเสกเสร็จเนี่ย ท่านบอกว่ารุ่นนี้ เสกขึ้นมากนะครับ อ๋อ เป็นโค้ดลอลิงนะครับผม ด้านบนจะเป็นโค้ดลอลิงนะครับ อ่า โอ้โห ผมดูแล้วก็ สมกับการรอคอยนะฮะ ซึ่งว่ารุ่นนี้จองนานนะครับ รุ่นนี้ผมจองไว้นานมาก น่าจะ ประมาณ หกเดือนได้นะครับ นะฮะ ด้านล่างจะเป็นเขียนว่าหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ อำเภอกบิน จังหวัดปราจีนบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูหนุมานอีกรอบนะครับ โอ้รุ่นนี้ถ้าใครพลาดจะเสียใจนะครับ เป็นรุ่นที่ บล็อกสวยอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ พิธีดีนะครับ หลวงปู่บุญมาการันตีว่าเสก เสกขึ้นดีมากนะครับ รุ่นนี้หลังจาก ที่ท่านปลุกเสกเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะดูโค้ดของผมครับว่าเป็นโค้ดอะไรนะฮะ ก็ได้โค้ด สี่หนึ่งหก นะครับผม ครับ แล้วก็อย่าลืมถ้า อาชอบสายหลวงปู่บุญมาก็ผมก็ ลงคลิปของท่านเรื่อยๆนะฮะ ถ้าถ้ามีวัตถุมงคลรุ่นใหม่ๆ ก่อนจากกันไปก็ขออนุญาต ภาพทุกๆภาพที่นำมาประกอบคลิปด้วยนะครับ ข้อมูลใดที่ผิดพลาดตกหล่นก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ